ครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับ ระดับโลกทั้งนั้นครับกวินทร์เลือก5มือกาวต้นแบบลูกหนังนายด่านซัปโปโรครับเลือก5มือกาวที่ใช้เป็นต้นแบบลูกหนังตั้งแต่ยังเด็กนะครับกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูของคอนซาโดเล่ ซัปโปโรในศึกเจลีกญี่ปุ่นครับเลือก5นายด่านที่ตัวเองชื่นชอบและใช้เป็นต้นแบบลูกหนังตั้งแต่ยังเด็กครับ5มือกาวดังกล่าวครับประกอบไปด้วยโอลิเวอร์ คาห์น อิเก้ คาซิยาส มานูเอล นอยเออร์ ดาบิด เดเคอาและจานลุยจิ บุฟฟ่อนครับสำหรับกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ครับเพิ่งย้ายจาก OH ลูเบิลมาค้าแข้งที่ญี่ปุ่นกับคอนซาโดเล่ ซัปโปโรด้วยสัญญาเบื้องต้น1ปีครับคนที่1ครับโอลิเวอร์ คาห์นเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เปี่ยมไปด้วยความดุดันและกล้าหาญไม่เพียงแต่ฝีมือของเขาเท่านั้นที่ยอดเยี่ยมคาแรคเตอร์ของเขาก็สุดยอดครับโดยเฉพาะความเป็นผู้นำสั่งการแนวรับและทุกคนในสนามคนที่2คืออิเก้ คาซิยาสเขาเป็นผู้รักษาประตูที่รูปร่างไม่สูงนักแต่ปฏิกิริยาไหวพริบหรือความคล่องตัวของเขาดีมากๆแน่นอนว่าสำหรับเขาผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของโกที่ดีที่สุดในโลกเลยครับคนที่3มานูเอล นอยเออร์เราคงไม่ต้องสาธยายเกี่ยวกับตัวเขามากเพราะที่ผ่านมาเขาแสดงให้เห็นมาตลอดว่าสุดยอดแค่ไหนมีเพียงไม่กี่คนหรอกที่ได้ลงเล่นในตำแหน่งนี้และสร้างความแตกต่างได้ครับและเขาก็ครบเครื่องและมีทุกอย่างที่โกระดับโลกควรจะมีครับอันดับที่4คือดาบิด เดเคอาครับเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีปฏิกิริยาสุดยอดมากๆปราดเปรียวและคล่องแคล่วเขาเป็นโกที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาคืออีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกครับคนที่5คือจานลุยจิ บุฟฟ่อน บุฟฟ่อนมีทั้งประสบการณ์ความเก๋ารูปร่างดีที่สำคัญครับเขายังเต็มเปี่ยมไปด้วยความเยือกเย็นมีสภาวะจิตใจที่ยอดเยี่ยมอีกทั้งยังนิ่งสุดๆเลยครับไม่ว่าจะลงเล่นในเกมระดับไหนก็ตามสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1 ไลค์ 1 แชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ